ครับพี่น้อง พี่น้องกับสายลาบ้านนาครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันมา สองสามมื้อพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้สิมีเวลาก็เลยไปพาพี่น้องเลาะยิงนกไปนาคือเก่าครับผมนำทางไปนาคือเก่าครับพี่น้อง สวยเติบครับมื้อนี้เกือบเก้าโมงแล้วล่ะครับ นกมันสีห้องห้อง ฟังเสียงนกเขาห้องลายอยู่พี่น้อง ไป ไปเลาะกันเลยครับเถือมันได้พี่น้องนำทางไปนาคือเก่าครับ สวยแล้วมื้อนี้ครับผม ไปไปกันเลยพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มไถไร่ไถนาแล้วบาดนี้ เริ่มจะหยอดเขาแล้วทางนี้ ผู้หยอดก็หยอดแล้วเกิดเลยก็มีครับผม ผู้คนหยอดแต่หัวปี ไปเลาะเบิ่งปลาหน้าฝายคือเก่าครับผม เดี๋ยว โอ้น้ำใสดีพี่น้อง โอ้น้ำใสดีครับผม โอ้กระปลาฟูดีอยู่พี่น้อง โอ้ยได้พาพี่น้องมา ยิงปลาครับ ไปเลาะไปเบิ่งพี่น้องหาเห็น แดดบ่ทันร้อนปานใดพี่น้อง ต้องมาเบิ่งช่วงบ่ายๆครับมันจั่งสิฟูดี เดี๋ยวเดี๋ยวคันมีเวลาพอเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาจอบยิงปลาไม้นี่พร้อมครับปลาหลายเด้พี่น้องไม้นี่ ฟังทางนี้ก็น้ำยังบ่ทันมาหลายครับ ไปไปกันต่อครับผม หาเลาะยิงนกนำทางไปนาคือเก่าครับพี่น้อง ตามสไตล์สายล่าบ้านนาแหละครับผม ทางไปนาคือเก่าเทื่อมันได้ไปตื่มกันพี่น้องเมื่อคืน ออกมายิงได้อยู่ สองตัวครับ นกเขานอน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง มันมาผู้เดียวมันถ่ายยากครับยามมื้อคืน เลยบ่ค่อยได้ถ่ายครับ พาพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศ แดดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่บ่ค่อยร้อนครับมันเป็นอากาศเย็นๆจังไดล่ะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับเด้อใต้คลิป ไปลุ้นนำกันครับผม คลิปนี้ก็จะบ่ฟ้าวอีกคือเก่าพี่น้อง สวยอะไรก็บ่มีนก มันฮ้องมันฮ้องอยู่ไส นกเอี้ยงก็ไปนำรถไถเบิดครับนกเอี้ยงยามนี้พี่น้อง นี่ได้นกอันนี้พี่น้อง ลงให้หน้าเบิดบ่นกเขา ปล่อยหาไปพี่น้องมันจะมันจับต้นไม้นะครับมันบ่ขึ้นจับสายไฟเด้อคุมื้อนี้พี่น้อง หาใส่กันพี่น้องหาใส่กันจะมันลงน้ำดินครับ แดดสวยเติบแล้วเริ่มเป็นสีขาวแล้วพี่น้องทุ่งนาบ่อนเนี่ย พอเพิ่นไถไร่ไถนาเบิดแล้วครับเตรียมพร้อมสิหว่านข้าวแล้ว บางคนก็หว่านเกิดยาวแล้วพี่น้อง ของผมก็ยังบ่ได้เฮ็ดจั่งใดอยู่ครับไถไว้แล้วก็ ถ้ามันแดดอีกสองสามมื้อก็ว่าสิหยอดแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไกลขนาดพี่น้องเลย ไปครับหาตัวใหม่ไปแบบช้าๆมา หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันมีน้ำปลายใหม่นะมันบ่เห็นพี่น้องขี่เร็ว คือว่าบุ แต่นกน้อยนี่หลายอยู่พี่น้อง ยามคืนเพิ่นนอนหลายอยู่นกเขากันนำมัน ยามเว้นจักมันไปไสเบิดพี่น้อง ไปเบิดพี่น้องว่าแต่จอดรถ บ่ได้ยิง บ่คือแล้ว เอาเลาะไปเรื่อยๆครับ แต่มันมัน บ่แน่บ่นอนนะพี่น้อง คือบ่น้อ ว่ามันสิลงน้ำดินก็บ่เห็นพี่น้อง สายไฟก็บ่มีต้นไม้ก็บ่มีครับ สงสัยมันไปลงหากินข้าวในไร่นาเด้อพี่น้องเพิ่นหว่านข้าวนกเขา ผมว่านะ นี่แต่นกอันนี้แหละพี่น้องนำสายไฟ นกเขียวๆนี่ ฮอดนาแล้วพี่น้อง ยังบ่เห็นเลยครับมื้อนี้ เห็นแต่นกเอี้ยงสองสามตัวก็บ่ได้ยิงหรอกครับ เห็นแต่นกอันนี้พี่น้อง นกเขามันไปไสเบิดมันไปหามันลงกินข้าวแน่นอนเลยพี่น้องผมว่า สันนิษฐานว่าแม่นคักๆครับ เพราะว่ามันเพิ่นหยอดข้าวเพิ่นหว่านข้าวมันลงหากินข้าวในไร่นาแล้ว มันบ่มีเลยไหมครับ แปลกอยู่เด้ หรือพี่น้องว่าจั่งใด คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้เด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสายลาบ้านนาคือเก่าแหละครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หายิงนกก็บ่ค่อยได้หรอกครับ คันมื้อใดได้ผัด บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง อ่ะไปลุ้นไปเบิ่งฮอดนาแล้ว เกลือไก่เกลือปลาคือเก่าครับผม เป็นไดน้อทางบ้านพี่น้องเริ่มลงมือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบ่ครับ อันนี้เริ่มแล้ว เริ่มไถนาปั้นนาแล้วผมก็ไถเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขาดแต่หว่านครับ หาดินแห้งจักหน่อยครับจะได้หว่านแล้วพี่น้อง อ่าฮอดไร่ฮอดนาแล้ว บ่หมานบ่หมาน ครับพี่น้อง มาฮอด นาแล้ว เฝ้าสะอาดคือเก่าครับมื้อนี้ จักสิไปหาทางไหนเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าป่าเข้าดงก็บ่มี แนวให้หาให้ยิงนั่นล่ะคู่มื้อนี้ ไปก็ใส่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าติดตามคลิปหน้าครับว่า สิพาพี่น้องไป หาหยังไปล่าหยัง ติดตามครับผมบางทีอาจจะพาพี่น้องมานั่งจอบยิงนกที่ตะกบตัวนี้ก็ได้ครับค่ำๆนกเขาดีอยู่ครับ อ้าวไปพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ครับ